ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะ ก็ ไปแต่งตัวใหม่เพิ่มนะเนี่ย ก็เลยแต่ง ถ้าใครเจอชื่อนี้ก็ ตรงเนี้ย มุมเนี้ย มาดักได้นะ ไปเลย ไปเล่น จริงๆอาจจะตั้งชื่อว่าครูนี่นะ แต่ว่าไอตัวนี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้ อุ๊ย เป็ดบ้านเลย เย้ เป็ด คนอื่นได้เป็ด <laughs> นะ ตอนนี้คนก็มากันเยอะเลยเนาะ อะ ใช่ไหม แบบนี้ก็เป็นลิปเกียนตัวพ่อเลย นี่แล้วก็ปีนตรงนี้ขึ้นไปแอบได้ แต่มีอยู่แบบนึงอันตรายสุดๆอ่ะเป็นแบบของโปเกมอน ไม่สิ มันจะเป็นชั้นหนึ่งอ่ะ สวัสดีนาย สวัสดีนะ อุ๊ย โอ๊ย ตอนนี้ต้องอันตรายแน่ๆเลย ว่าแล้ว บูม โอ้ไม่นะ ตายเลย <laughs> ตอนนี้เราก็มาเกิดใหม่แล้ว ไปต่อเลยดีกว่า โอเค เข้ามาเลยนาย ให้นาย นายนี่แปลกเนาะ ฉันเพิ่งตายมานะ โอ้ย
อ๋อ sorry
ตอนนี้นะคะ เฮ้ย ทำไมนายตัวเขียว ฉันเมื่อกี้ฉันไปเล่นแบบซอมบี้พาฉันก็เลยตัวเขียว แปลกเนาะ
อ๋อ sorry.
ทำไมทุกคนกลัว พวกเรากลัว พวกเราเป็นคนขี้ขลาดตาขาวกันน่ะ ฉันก็ขอขี้ขลาดตาขาวด้วยคน เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ my god แมปอะไรเนี่ย ไม่สิชั้นอะไร น่ากลัวเหมือนกันนะ อุ้ยน่ากลัวเนาะ เหมือนจะเป็น ตัวอะไรอะ <laughs> ตลกอะ ตัวอะไร เฮ้ย ทุกคนระวังนะ โอ้ยน่ากลัว เดี๋ยวสิ โอ้ยไม่นะเลือดเหลือน้อยละ อ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือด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 จะหมดแล้วโอ้ยวิ่งมาทางไหนหลบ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 ไม่ทัน เอาฉันไปเลยไป เอาฉันไปสิ ตัวอะไรวะเนี่ย ฉันตายไปเลยดีกว่า ไป ไป ไปเลย เลือดให้มันหมดไปเลย เอาเลือด เลือดเต็ม งงนะ แล้วก็จะ ประมาณคลิปน่าจะไม่ถึง5 นาทีนะ ถ้าเกินก็ ขอโทษด้วยนะ <laughs>
ขอโทษ
ไปดิ โอเค ตอนนี้ไม่เห็นตัวเราเลย โอ้ นั่นมันหน้าอาเบะ เฮ้ยนี่มันเพลงนี่นะ ใครเป็นเกย์ก็วันหนึ่งไม่ตุยตุยก็ตาย <laughs> นี่ข้ามเรื่องใช่ไหมเนี่ยมาพูดเรื่องเกย์เกย์เนี่ย ช่างเถอะ <sighs> แล้วก็จะรอต่อไปรอต่อไป
โอ้ยโซ่